กระสอบนี้เป็นรหัส Panda เค สอง ห้า เอส นะคะเดี๋ยวให้แอดมินหลังบ้านเปลี่ยนปักหมุดราคามาให้นะรหัส Panda เค สอง ห้า เอส นะคะเป็นงานเดรสผ้าฝ้ายแฟชั่นค่ะลูกค้าขาโอ้โห อยากเห็นเหมือนกันนะตัวเนี้ยลูกค้าล็อตนี้เป็นไง อยากเห็นล็อตนี้เหมือนกันนะว่าจะเป็นไงสีกระสอบลูกค้าเราแจ้งให้แล้วโอ้โหชั้นผ้าสวยมากสีกระสอบแจ้งให้แล้วนะลูกค้าว่าเราล็อตนี้มันมาเป็นกระสอบสีเหลืองนะคะลูกค้าค่ะแต่งานก็คือเป็นโรงงานเดิมคุณภาพงานเหมือนเดิมเลยนะลูกค้าแค่เปลี่ยนสีกระสอบมาเฉยๆเนี่ยงานผ้าชั้นผ้าดูแบบใหม่มากเลยอะ
ใหม่มาก ตัวนี้เป็นเดทนะลูกค้า
ค่ะ
อุ้ยตัวนี้น่ารัก
อุ้ย น่ารักอ่ะ แต่ละตัวคือแบบว่าค่อนข้างน่ารักเลย
เอามาวางไว้เขาเก่งมาก
โอเคโห อันนี้เป็นชื่อรายการว่าเดท ผ้าฝ้ายนะคะลูกค้าค่ะเดทผ้าฝ้ายแฟชั่นนะเป็นงานเก้าสิบกิโลเหมือนกันเลยโอ้โหน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย
สีแดง
น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยตัวนี้คือบอกเลยว่าสวยเดี๋ยวขออนุญาตปล่อยนิดนึงเห็นไม่
ข้ามไปนู่นนะ
เห็นไม่เต็มตัวให้ลูกค้าเห็นทรงเต็มๆหน่อย ถ้าลูกค้าเห็นเห็นไหมว่าแค่ชั้นผ้าแค่ชั้นผ้าก็สวยแล้วนะ แค่ชั้นผ้าในกระสอบนี่ก็คือสวยแล้วนะ เนี่ยดูทรงน้องอุ้ยน่ารัก
จริงว่า
งานน่ารักมากลูกค้าขาตัวนี้
ราคาเท่าไหร่คะ
ตัวนี้นะคะราคาจะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาท
เก้าพันเก้าร้อย
เก้าพันเก้าร้อยบาทโอ้โหสวยมากได้งานแบบตัวยาวส่วนใหญ่ที่ออกนะคะลูกค้าขาตอนนี้ที่เห็นนะในกระสอบคือน้องจะออกแบบว่าตัวยาวค่อนข้างหลายตัวอยู่นะตัวสั้นก็มีติดไปด้วยแต่ว่าอยากตัวยาวเนี่ยดูสิโอ้โห
ใช่ ดูงานลูกค้าขายได้ราคา
ใช่เป็นงานที่แบบว่าถ้าเอาไปเทียบมือหนึ่งอ่ะบางคนก็จะเอาไปติดป้ายติดแท็กนะเดินตามตลาดเนี่ยแบบเมื่อกี้ตัวสีดำที่บอสถือไปอ่ะสี่ร้อยห้าสิบได้เลยนะตัวหนึ่งสี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อยได้เลยนะลูกค้าขาตัวนี้เขาเหมือนกับจะเน้นมาเรื่องแบบว่างานแบบ แฟชั่นอะงานแบบ
พี่
ดูแพงอะลูกค้าขาสวยมาก
สวยมาก แบบนี้ขายได้ราคานะลูกค้า
ใช่เป็นงานขายทำราคาได้เลยนะลูกค้าอาจจะแบบว่ามองว่าราคาสูงไปไหมจริงๆแล้วราคาไม่สูงนะคะลูกค้าขา
แต่เทียบกับงานลูกค้าสวยฉ่ำ
ใช่ งานสวยฉ่ำอย่างเงี้ยลูกค้าที่โอ้โห
ดูสิ
ซื้อค่ะบอกเลย ซื้อสวยอย่างนี้ ใครที่ตามหาเดทอยู่ลูกค้าอยากได้งานแบบติดตัวยาวไปโอ้โห
สวยมาก ใช่ลูกค้าเน้นตัวยาวเลยอ่ะอันเนี้ย
ใช่เน้นตัวยาวออกใครอยากได้ตัวยาวไปนะสวยทั้งนั้นเลยอ่ะอุ๊ยอันนี้ก็แบบ
สวยอ่ะตัวนี้สวยอ่ะ ว้าว
feel แบบเข้ารูปเข้าสะโพกฝ่อมากตัวนั้น ลูกค้าตัวเนี้ยสวยจริงบอกเลยว่าเปิดมาแล้วบอกว่าอย่างแรกที่อึ้งเลยคือชั้นผ้าสะอาด เห็นแค่ชั้นผ้าคือสะอาดแล้วเอาออกมาโชว์นะทรงสวยมากๆเลยงานแฟชั่นเลย
เดี๋ยวไปหมดเดี๋ยวไปหมด
ลมแรง เนี่ย
มันร้อน
<laughs> งานแบบเดรสอะเป็นอะไรที่แบบว่าขายได้ตลอดนะลูกค้าขาขายดีขายได้ตลอดเลยและเนี่ย
เนี่ยอย่างเงี้ย L X L
น่ารักแฟชั่นเนาะ
ได้
เนี่ยอันนี้อีกใหม่มากสวยมากลูกค้าซูมเนื้อผ้านิดนึงได้ไหมสีขาวเมื่อกี้เค้กให้ลูกค้าดูเนื้อผ้านิดนึงว่างานมันดูใหม่ดูสะอาดจริงๆแอดมินไม่ได้โม้นะเวลาพูดอะลูกค้าพูดจริงถ้าเจอตำหนิจริงเราก็จะให้ลูกค้าดูนะว่าอ่ะมันอาจจะเจอตำหนิไปบ้างอะไรอย่างนี้เหมือนที่แจ้งแหละมันมีอยู่แล้วแต่ว่าจากรีวิวตอนนี้คือน้องว้าวว้าวเลยน้องสวย
คือ ใช้ได้แทบทั้งหมดอะลูกค้า
ใช่ใช้เขาติดไซส์ใหญ่ไปด้วยนะเหมือนตัวสีดำที่โชว์เมื่อกี้
ใช่
feel ฝอๆอู้
เนี่ยอย่างเงี้ยมี
ไซส์ดี
L L ได้
ไซส์ดี จะบางคนก็ไม่ค่อยกล้าเล่นกลัวจะติดแต่ไซส์แบบ S ไซส์อะไรอย่างงี้ไปเนาะไซส์เล็กแต่ว่าลูกนี้บอกเลยว่างานโอเคเลยไซส์ดีอันนั้นน่าจะเป็นแบบคล้องคอนั้นอะ ใช่เป็นงานแบบผูกคอสวย
ตัวยาวหมดเลยอ่ะ
ใช่เห็นติดตัวสั้นอยู่แค่สองสามตัวเองค่ะส่วนใหญ่ยาวเลยมีเหมือนแค่หลงเข้ามาอุ้ยอันนี้แบบออกงานได้
สวยมากเลย แถวงาน
ออกงานราตรี ฉ่ำๆได้เลยนะคะลูกค้าขาตัวนี้นะเป็นรหัส พี ดี เค สอง ห้า เอส ค่ะลูกค้าขา พี ดี เค สอง ห้า เอส งานเก้าสิบกิโล เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะรีวิวเหมือนเดิมเลยนะถ้าลูกค้า ซี เอฟ แล้วโอนระหว่างไลฟ์อยู่นะลดไปเลยห้าร้อยบาท
เอาไปเลยห้าร้อย
ถ้าปิดไลฟ์แล้วเหลือสามร้อยนะคะลูกค้าขาแต่บอกเลยว่าสวยจริงตัวนี้ถูกใจวัยรุ่นชอบโอ้โห
ไซส์ดีด้วยอ่ะ
ใช่ไซส์ดีด้วย
ไม่ติดเล็กนะลูกค้า
งานแบบ เอ็ม แอล อะไรเงี้ยมีออกให้ลุ้น มีออกให้ลุ้นเลยนะ
นี่อย่างนี้
โอ้โหเห็นไซส์ไหมลูกค้า ไซส์ดีนะ
เอ็กซ์แอล
เห็นไซส์ไหม เอ็กซ์ แอล ใช่ไหมคะโอ้โห ดอกเล็กดอกใหญ่อันนี้ก็ feel แบบโบฮีเมียน
งานแบบว่าขายได้จริงลูกค้าและขายได้ราคาด้วย
มีออก ใช่งานขายทำราคาได้เลยนะอันนี้จำนวนตัวมันเป็นถ้าส่วนใหญ่เป็นตัวยาวออกอะแอดมินจะตีให้อยู่ประมาณสองร้อยตัวนะหรืออาจจะถึงสองร้อยห้าสิบเพราะว่างานแบบผ้าเขาบางนะผ้าเขาแบบผ้าพลิ้วๆใส่สบายนะประมาณสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบบวกลบตัวโดยประมาณนะลูกค้าเอาไปขายทำราคาได้แน่นอน
ไป มองเลย
ได้แน่นอนลูกค้าค่ะตัวนี้โอ้
มีไดโนเสาร์
ย เห็นแล้วเศร้าเลย
ลูก
วิอันนี้สวยมาก
ลูกคนพัดผ้าเขาเล่นแล้วก็แบบว่าเอามาใส่ไดโนเสาร์
อันนี้ feel แบบยาย่ามาก
ไดโนเสาร์
ใส่แล้วเป็นอุรัสยาค่ะ สวยฉ่ำอันนี้ก็สวยงานผ้าใหม่นะคะลูกค้าขาคือบอกเลยว่าพร้อมอวยอ่ะพร้อมอวยอ่ะถูกถูกใจอ่ะสวยมากบอส
ตัวนี้ก็สวย มีมีสายผูกด้วย
ผูกหลังสวยมากอันเนี้ยตีจำนวนตัวให้สองร้อยห้าสิบนะต้นทุนตกประมาณสามสิบเก้าบาทลูกค้าขา
เยอะคน เนี่ยเวอร์มาก
สามสิบเก้าบาทลูกค้าเอาไปขายนะร้อยสองร้อยสามร้อยน่ะได้เลยโอ้โห
เนี่ยน่ารัก ตัวเนี้ยเวอร์มาก
อันนี้คือจะเป็นเจ้าสาว
เนี่ยอย่างเงี้ยลูกค้าลูกค้าจะขายเท่าไหร่งานสวยขนาดนี้
ใช่บางคนก็ขายได้แบบร้อยห้าสองห้าอย่างเงี้ยนะได้เลยลูกค้าขา
ได้ราคา ให้ให้ดูใกล้ๆมันใหม่มากเลย
กำไรอยู่แล้ว
ผ้ามันเหมือนแบบว่า
ยังไงก็กำไร
เหมือนตัดงานมือหนึ่งมาเลยอ่ะ
เนี่ยใช่ โอ้โห คือบอกเลยว่าเปิดตัวนี้มาเจอแต่ตัวน่ารักน่ารักนะลูกค้าค่ะใครตามหาเดทอยู่จัดเลยจัดเลย
เรียงไว้หน่อย
โชว์ทรงให้ดูอุ้ยอันนี้มีความแบบแฝกข้างด้วย เก้าพันเก้าร้อย ลูกค้าไม่แพงคำนวณต้นทุนได้
ใช่
คำนวณต้นทุนต่อตัวได้ว่าไม่แพงถ้าลูกค้าคำนวณอ่ะ
เป็นงานอัพราคาได้
ใช่ค่ะบางทีลูกค้าไปรับงานงานแบบว่า
ฝาก
มือหนึ่งมาบางที
ลูกค้าไม่แบบว่าไม่อยากได้หางเยอะอะฉันเอาไปอยากขายได้ทุกตัวเลยเนี่ยเอาตัวนี้ไปได้เลยงานสวย
จัดเลย น่ารักทั้งนั้นเลยเขามีทั้งแบบว่างานแบบแขนสั้นแขนยาวสายเดี่ยวงานปัดลงปัดไหล่อะไรอย่างเงี้ย feel แบบใส่แบบ เขาเรียกว่าอะไรคุณนุ่งคุณหนูก็มีติดไปอ่ะคือได้หลากหลายเลยในกระสอบเนี้ยลูกค้า
แบบมันไม่เชยอ่ะลูกค้า
ใช่แบบแฟชั่นจริงๆนะ
แบบมันแบบว่าขายได้จริง แล้วเป็นงานสวยด้วย
สวยสวย บางตัวนี่ก็คือแบบว่าบางตัวเหมือนผ้าเขาจะดูไม่ค่อยยับอุ้ยน่ารัก สีชมพู ไซส์ดีเห็นไหมลูกค้าขา อันนี้ก็เป็นแบบว่า feel ไหมพรมนะผ้ายืด ใส่เข้ารูปรัดรูปได้นะ งานน่ารักน่ารักทั้งนั้นอุ้ย ขนมชั้น อันนี้เป็นงานแบบปักขอดูลายปักหน่อย เนี่ยลูกค้างานปักมินิมอลน่ารักน่ารักแบบเนี้ยก็มีติดไปอุ้ยน่ารักอ่ะ สีสันก็คือถ้าใครที่แบบลูกค้าก็จะชอบถามว่าทำไมลูกค้าชอบเล่นงานของแบบพวกพวกงานแบบป้ายแพนด้าอะไรอย่างเงี้ยนะเขาจะได้เรื่องสีสันด้วยนะ งานเดทอะไรอย่างเงี้ยบางทีเอ่อกระสอบ พวกอย่างญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไปโทนแบบว่ามินิมอลมินิมอลเนาะ
เดี๋ยวขึ้นราวบางส่วนให้ลูกค้าดู
เนี่ยสวยมาก ใส่ไม้แล้วปังมาก
ใช่
อันเนี้ยเหมือนถ้าถ้าเปิดไลฟ์อยู่ถ้าคนไม่รู้คือ feel แบบเหมือนขายมือหนึ่งลูกค้าไลฟ์สดขายมือหนึ่งอย่างเงี้ย ใครที่แบบตามหาอยู่ลูกค้าจัดได้เลยนะตัวเนี้ยราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทงาน เก้าสิบ กิโลนะคะลูกค้าจำนวนก็ประมาณ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ บวกลบตัวโดยประมาณเลยงานน่ารักน่ารักทั้งนั้นส่วนใหญ่จะเน้นไปทางเป็นเดรสยาวเดรสยาวเป็นส่วนใหญ่นะคะลูกค้าขา น่ารักมากดอกไม้ตะมุตะมิ งานเขาจะชอบแบบว่ามีดอกแบบดอกดอกอ่ะดอกเล็กดอกใหญ่อะไรอย่างเงี้ยติดไป
และไซส์ดี
ใช
ไม่ติด่เล็กลูกค้า
กระสอบเนี้ยคือที่เปิดมานะลูกค้าล็อตเนี้ยบอกเลยไซส์ดีด้วย ไซส์ดีด้วยนะ น้องปลิว นี
ปลิว่
สีดำ
ลมแรง
สีดำเขาก็ไม่ได้แบบดำเรียบๆนะเนี่ยมีแบบพวกแบบฉลุ ลูกไม้งานแบบโบเบอร์อะไรอย่างเงี้ยมีติดมานะเขามีลูกเล่นติดมาด้วยนะคะลูกค้าขาตัวนี้ใครถูกใจใครอยากได้นะ ซี เอฟ ได้นะสวยเนี่ยสวยฉ่ำจริงเปิดมาแล้วคือให้เลยให้คะแนนเขาเลยเรื่องหนึ่งความสะอาด แฟชั่นได้สวย ยังมีอีกโชว์ให้ลูกค้าดูแบบ เต็มๆ บอกเลยโชว์ให้ดูแบบเต็มๆนะคะลูกค้า
สวยช่ำ
ยังมีงานอื่นๆเดี๋ยววันนี้ไม่ได้เปิดแค่งานสองงานนะลูกค้าเดี๋ยวมีงานอื่นๆที่เราจะมาทยอยเปิดให้ลูกค้าได้ดูกันอีกนะ
อ่าเดี๋ยวไล่เปิดแพนด้าให้ก่อนนะลูกค้า
ใช่ เดี๋ยววันนี้ขอเปิดล็อตใหม่ก่อนคืออยากเห็นน่ะคันไม้คันมืออยากเปิดดูล็อตใหม่มากเขาจะมาแบบปังแบบไหนก็เห็นแล้วก็ปังนะล็อตเนี้ย เนี่ย
สวย
ใช่สวยมาก คืองานแบบว่างานดูแพงอ่ะลูกค้าถ้ามาคำนวณต้นทุนแล้วสามสิบกว่าบาทอ่ะลูกค้ามันมันค่อนข้างถูกอ่ะถูกมากๆเลยกับเนื้อผ้าเนื้องานที่แบบว่า สวยแฟชั่นแบบเนี้ยลูกค้าราคามาดีมากต้นทุนถูกมากนะคะ โอ้โห เยอะอ่ะบอกเลย เปิดให้ดูแบบให้ลูกค้าเห็นเลยอะว่าเนี่ยแหละล็อตใหม่ที่มาลงโอ้โห น่ารัก งานแต่งปก โอ้โหไซส์ไซส์ดีไหมไซส์ดีไหมเต็มจอลูกค้าไซส์ดีนะบอกเลย น่ารักมาก ข้างหลังเป็นสีชมพูหวานๆ ตัวนี้นะลูกค้าอ่ามังกี้หรอมังกี้เดี๋ยวหนูเช็คให้สักครู่นะ มังกี้
ค่ะ
ไม่ไม่
ว้าว
มังกี้เดี๋ยวเช็คให้สักครู่เมื่อกี้เห็น ตัวนี้มันของมันหมดแล้วก็ล็อตใหม่ยังไม่เข้าเลยลูกค้า ที่ลูกค้าถามมานะมันยังไม่เข้านะมังกี้อาจจะต้องรอช่วงไม่ชัวร์ว่าปลายเดือนจะมีเข้ามาไหมต้องรอติดตามอีกทีหนึ่งนะคะอู้สวยน่ารักมาก
แต่ฟังก็ทำงาน โอ้โห กันซีนเหรอ
งานดอก อ้าว ว่าไงล่ะ <laughs> บอสเทค <laughs> ขำขำ นี่โอ้โห
ว้าวว้าวว้าว
สวยมากพลิ้วมากเด็ดเด็กลูกค้าราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันบาทหนึ่งหมื่นสามพันบาทนะคะสำหรับงานเด็ดเด็กน่ารักอะ่ะแต่ว่าตอนนี้เด็ดเด็กติดจองหมดไปแล้วนะคะลูกค้าขาติดจองหมดไปแล้วนะเหมือนลูกค้าจะโอนครบแล้วด้วยมั้ง
น่ารักมาก มีงานสวยๆอันนี้เปิดน้ำด้วย
เด็ดเด็กคือมาแค่สี่ห้าลูกเท่านั้นลูกค้ามาน้อยนะมาไม่เยอะหมดไวเลย
นะ แบบมันหมดหรือเปล่า ใช่
ปิดไว้หรือเปล่าเมื่อกี้
ทำแบบหมดเมื่อกี้ปิดไว้
ต้องกดค้างอีกค่ะวอ
อ่า อะไร
มีเดรสชีฟองไหมคะเดรสชีฟองก็มี
ตู้นี้ไม่มีมา
แต่ว่าของป้ายนี้ไม่ไม่มีเข้ามายังไม่มีเข้ามา มันจะไปมีเป็นตัวอื่น ตอนนี้มันจะมีเป็น แพนด้าถ้าปกติมีมันจะเป็นงาน เค หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ล็อตใหม่ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มีเข้าไหม แล้วก็จะไปเป็นของ งานป้ายบอนไซ น่ารักอ่ะ
ใช้ได้แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะลูกค้ามันโกงมายั่นก้นเลยก้นกระสอบ
ใช น่ารักจริง ตัวนี้แค่แบบ
สวยทั้งนั้นเลย
ยังไม่ค่อยเจอตำหนิด้วยนะ จากเปิดรีวิวมา
หัวเกินครึ่ง
ใช่
หัวผ้า
ฟังนะ ฟังนะ ประทับใจ ล็อตนี้บอกเลยว่าสวย งานเสื้อไหมพรมแขนสั้น งานไหมพรมแขนสั้น เอ่อ ถ้าเป็นของเกาหลีตอนนี้สินค้ามันหมดค่ะลูกค้าขา มันจะมีตอนนี้ถ้าจะมีของแพนด้าก็จะเป็น ห้าห้า แอล แต่ว่ามันก็จะไม่ใช่แขนสั้นล้วน มันอาจจะมีแบบติดแขนยาวอะไรอย่างเงี้ยไปด้วยนะคะ ลูกค้าขา แต่โดยรวมก็คือเป็นงานไหมพรมบางแฟชั่นเนี่ยแหละ สวยเหมือนกัน ลูกค้าลองทักขอดูรีวิวหลังบ้านได้ น่ารักมาก two-tone ด้วยนะเมื่อกี้งาน two-tone
ซาร่า
ซาร่า เนี่ย งานแบรนด์ก็มีติดออกมา ซาร่า ฉ่ำๆ สองเจ็ด จี หมดไวมาก ใช่ค่ะพี่ หมดไวมาก
ใช่แล้วมันมาน้อยด้วย
มาน้อยโอ้โหหนูอยากจะให้แบบมาได้เยอะ อยากให้มาแบบพอลูกค้าซื้อมากเลย แต่ว่าของมาน้อยจริงๆลูกค้าขา ของมาน้อยจริงๆนะ ห้าห้า แอล เดี๋ยววันนี้เอามาเปิดด้วยไหมคะบอส
ห้าห้า แอล
เข้าตู้นี้มั้ง
โกดังอยู่โกดังนู้น
เหมือนจะยังไม่ได้เอามาใช่ไหมคะ ห้าห้า แอล วันนี้อาจจะยังไม่ได้เปิดค่ะลูกค้า อุ้ยสวยอ่ะ เนี่ย ใส่ไม้ใส่ราวลูกค้า ไม่บอกว่ามือสองก็ไม่รู้
สวยค่ะ
ถ้าไม่บอกใครว่ามือสองก็ไม่รู้จริงๆนะ เนี่ยเหมือนงานมือหนึ่งเลย ถ้ายิ่งจับรีดจับอะไรนะ ให้เห็นทรงชัดๆนะลูกค้ายิ่งฉ่ำงานยิ่งสวยฉ่ำเลย น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย แบบเนี้ยเอาจริงๆอ่ะ
น่ารัก
ตามแบบว่าในห้างอ่ะ บางทีเขาก็มีขายนะ พวกร้านที่ขายแบบเดรสแฟชั่นวัยรุ่นอะไรพวกเนี้ย ในห้างอ่ะ แบบนี้เลย สวยๆแบบนี้
เออน่ารักอ่ะ ไม่ก็ตอนแรกเห็นแต่สีไง
น่ารัก
ตอนแรกเห็นแต่สี
สวยๆแค่หาแบบบางคนไปหาแท็กหาป้ายติดเองอ่ะ feel มือหนึ่งอ่ะ ได้ราคาแล้วลูกค้า ล่าสุดนี้ไปซื้อ